นับมันต้องงั้นมันต้องนับเป็นเซตอ่ะ
เอาไหม
สามวิหนึ่งเซต
ยังไม่เก็บเข้ามา
ยาวให้ให้ลบสักห้าเซตอะพอละ
โอ้ก็ผิดโอ้ทิปใหม่ทำไม่ติดที่นี่
มาละ
เอาวะ
ไม่ได้ช่วยเพื่อนอ่ะไอตัวที่เราตีตาย
เออเปิดไม่หมด
อยู่บนหัวตัวนึง
ฮะ
จะไม่บวก
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เมื่อกี้เล่นเวียนเป็นปะวะ เล่นกระโดดตายไอ้เหี้ย
โอ้ไม่น่ากินตอนนี้เลย มัน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ลองไป
อู้เหี้ย
เออสุด
User joined your channel.
เฮ้ย
หน้ากูนะ
เฮ้ยบวกกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่บอกเดี๋ยวมาหน้ากู
โดนดิ โดนดิ โดนดิกูรีเฟก
มันบอกไอ้ตีนึงอยู่
โอเค
กูเวียนติมึงยัง
กูเวียนติ
กูมีอันติเหมือนกันแต่รอก่อนขอแป๊บนึง
ไม่ตัวไหนกองหมดไปรับเปิดอันตีแบบเก็บทีเดียวเลยอะเก็บเก็บเก็บตัวนั้นเลยอะล็อกล็อกเดียวเลย
โดนดิ
มันเปิด อี เอ็ม พี อ่ะ
อันติอะไรเล่น
โดนดิ
กูได้นะ
โดนดิ
มันเปิด อี เอ็ม พี อ่ะ
กูไม่
แต่ทีเดียวน่ะ
ยาหรอกูได้แค่กล่องใหม่กับยามาคันเดียว
เขาออกเขาออกหน้า
แม่งกอยกูอย่างละหนึ่งได้ปะมีคนปะ
มามา
เออใครขยับเลย ไม่ใครใครขยับโอนติดอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเขย่าเหี้ยอะไรวะพ่อมตายไง
ใครอ่ะ
แรง
บอสเหรอ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่บอลนะเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยมันติดแล้ว
มึงกูได้อะไรยาวดัก
โอ้โหเฮียครับ
เว้ย ตัวลำจัด
โอ้ยเฮีย
เอาหนีก่อนนะ
ปลาฉลามที่เลี้ยงเลือดตึงที่สุดในยุคโชกุน
นี่เหรอโอ้
มาตาย
โอ้เหี้ย
แล้วเปิดติด
กูโดนที่เดียวหรอกกูเปิดอยู่กูกดไม่ติดเลย
นี่ครับ
ไม่เหี้ยติดกระแบง
เหี้ยมันหมดพอดีคุย
เว้ย
มันบล็อกกูหมดเลย เราไม่มีของ
โอ้ยพลิกไหล่ซ้ายโอ้ยช้ำจัด ไอ้เหี้ยเสือบอกไอ้เป็กมึงเข้าเทียนไม่ดิเป็ก
ไอ้นี่ก็คิดอยู่
เข้าเทียนไม่ดิ มึงก็อยู่ในเทียนเนี่ยมึงไม่เปิดหูอะไร
ออกไม่ได้หรอ
อ่ะเอ้ยอันนี้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาอ่านแชทอยู่อ่านแชทอยู่
มันมันฟักแล้ว
ยังไม่เอาครับอันเนี้ยยังไม่ได้แทงกันเลย
โอ้ยังมามา
ว่าอ่านแชทอยู่ครับ
เลย
เออเออ ใช่มันเป็นแค่คนเดียวนี่แหละ
ปึ๊บ ปึ๊บลงกูดัก
ใช่
ปึ๊บ
ไอ้เมื่อกี้ป่ะ
ปึ๊บ
ใครวะ
ลงกูดักอีก
เมื่อกี้
ปึ๊บ อุ้ยไม่หมดได้ไงวะ
อืม
นี่ไง นี่ไง ปั๊ม นี่ไง
ไม่
นี่ไง
ไม่
นี่ไง นี่ไง
เสียงคีย์บอร์ดเทลเหรอ
นี่ไงใช่เหรอ
รอที่อะไรที่คีย์บอร์ดหน้าพานจัดอะ
ของพี่เกียวของพี่เกียว ของพี่เกียวไม่ใช่ของกูตอนนี้ อุ้ยขาอ่อนขาอ่อน
ใน stream พอทนใน ที เอส พอเลยอ่ะพวกมึงอ่ะ
ตัวตึงเขากดคีย์บอร์ดกันอย่างเงี้ยแหละ
ดีแล้วกูไม่เป็นตัวตึง
แบบ
ไปกูกูไม่เป็นนะ
แบบ ไม่
ไอเทล stream lag จังวะ
ได้เหรอ
บัสก็ดิบัส ใช่ stream มันดูไม่ smooth เลยอะ
ทำไมกูเล่นดู smooth มากเลย
ไม่ stream
อุ้ย พี่เกลสกอร์อะไรนะสองหนึ่ง กูจบอ่ะ
สองสองครับสองสอง
โอ้โหวินไม่กี่นับได้
โอ้ ย
เอ้ยสามสองเอ้ยกูจบเซตหนึ่งแล้วเนี่ยแพ้เซตใหม่ศูนย์หนึ่งเนี่ย
ฮะ
โดนกูเซตหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่สองสอง
User was moved to your channel.
เอาสองสองเหรอ
ไม่จะโกงสกอยไอ้จ้า
<laughs> เหลี่ยมกูวินหนึ่งแล้วนั่นน่ะ มันก็หย่อน หย่อนเหยื่อปุ๊บ ทำอะไรไปรุ่น
เปิดเพลงหน่อยเทล
ไปอยู่ครับ นี่ไง นี่อะจุกจุก นี่อะจุกเหรอ จุกเหรอ จุกจุก อิวเกลติดใจ ยู เอ็ม ไอ้เฟกอย่าเพิ่งเฟกเฟกเฟกกูเห็นเรื่องราชการเลยเฟกเฟก โอ้โห damage กูนำขนาดนี้ละ
เฮ้ยโอ้ยไม่นับนะ
นี่เห็นวันเดีย
นับเหรอไอ้
สถานการณ์จริง
สล็อตมันมาไอ้สล็อตไม่มายุ่งอย่าอย่า
ตลอด สถานการณ์จริงไง
ไม่เอาไม่
ฮัลโหลพี่พี่เม่งผมอยากใส่ฮูดนะครับพี่
ไว้แล้วแหละน้อง
โอ้
อะไรนะครับพี่
อันหนึ่งอันหนึ่งอยู่ตึงอยู่จากกับพัดมีดอะโดนกูเสียละ
โดนกูอ่อนหนึ่งหนึ่งเซตอะไอ้เฟก
โอ้โดนอะไรวะมายุ่งอ่ะเมื่อกี้
นี่ไง
เลยนะหนึ่งเซตละหนึ่งเซต
เลี้ยงข้างด้วยเป็นไง
เมื่อยว่ะเล่นมีดแล้วเมื่อยว่ะไอ้เหี้ยแซวนี่โคตรบ้า
ไม่เล่นสนับอ่ะ
ใครล้มมาได้ละฮะ
เห็นบอกเริ่มนี่แล้วเมื่อ
น่าเบื่อว่ะ
นี่ไง
โอ้
เอ้ยเล่นด้วย
เนี่ยเดี๋ยวจบกันนี้มึงมึงเจอกูดิ
มาสองสองว่าเดี๋ยวไอ้ไซมาแล้วนึง
อ่า
สู่เขาบ่ได้หรอก
ว่าไอ้ไซตอนนี้ปีศาจจัดเลยนะ
เข้าใจฮูดหน่อยครับ
ไอ้เฟกไอ้เฟกมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งของว่าเฟก
เอ้ยแต่ดีกู กูชวนมึงเข้าสล็อตละมามา
ยังไม่นี่
ใคร เล่นเล่นกันช่างไม่จริงเฮ้ย เฮ้ย
กูเจ็บฟันว่ะเป็นไรวะ
เราผ่านไปแล้วเราก่อน
ฮะเด็ก
กูเล่นกระบี่กูจะเล่น
ทีเดียวนั่งมอบเหรอ
มา
ไม่ไม่ไม่เอา
มามาสตาร์หกมาสตาร์หกมาสตาร์หก
มา ห้า win ดีกว่าขอรู้มือเลยนะสาม win พอ
อะไรนะพี่เมย์
มาสตาร์หก
พี่มาสาม
ไม่ว่างไม่ว่าง
win
มาเด็มาเด็มาเด็
ไม่ว่าง
ไม่ไม่สองสอง
พี่โดนตบดีนะตบเป็นขี้เลยนะ
ให้เฟกกับเทลนะ
เออมามามา
มาเล่นมีดให้กูเดี๋ยวกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยเป็ดง่วงแกะโรวีทำไมเก่งขนาดนี้วะ
โอ้เดี๋ยว
ใช่ไหมน้อง
เดี๋ยวก็ร้องอีกกูเกไม่เอา
โชว์ของอ่ะดิไอ้เหี้ยเทลมันหม่ำจัดเลยมันโดน
แต่แต่ไม่เกี่ยวโดนกูไอ้ไอ้ไอ้ไซ
เออมันแก่จริงกูเกอ่ะเล่นล่าสุดอย่างมึนอยู่เลย
ยากยากเป็ด ยากเป็ด งงดิแกะโรวีมันเก่งอย่างวะ
อะไรครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเป็นไร
อี
น้องกูเก่งในธงทำไมในธงเอาได้ตลอดใช่ปะเด็กเตเร็ว
ใช่ครับ
ใช่
ไม่พี่เก
ไม่ถึงไงวะ
พี่เกไม่พูดเซิร์
โอ้ย skin สวยจัดเลยดูดิ
ไอ้เป็ดจะกินอะไรอ่ะแชมป์เหรอ
skin นี้ skin skin แชมป์
ไปกินฟรีไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
กดรับหน้าล็อบบี้กดรับหน้าล็อบบี้
กูนึกว่าถ้วย trophy แบบถ้วยแชมป์อ่ะ
อ่ะหลงครับพี่นะครับพี่พี่นะครับ
ไม่อันนี้ไม่ใช่
ให้ยศหน่อยครับพี่นะครับ
skin แชมป์กดรับหน้าล็อบบี้
ฮัลโหลครับพี่นะครับให้ยศหน่อยครับ
ไอเทลไม่กดรับ
ยศผมหายครับ
เพิ่ม เอฟ พี เอส drop ด้วยแหลก
ฮัลโหลครับพี่นะครับ ฮัลโหลครับพี่นะครับ
ฮะ
ให้ยศหน่อยครับพี่ยศผมหายพี่
อุ้ยเหี้ย
กูใส่แล้วน้อง
ไอเกลใส่ลงโทษ
พูดเยอะ
ไอเกลใส่มึงอะไร
อุ้ย ไอ้เป็ดตัวไหลจังวะตัวไม่ตันเนี่ยเป็นไรอะ
ใช่เหรอ
เออตัวไม่ตันเนี่ยเชียร์ดีหรือเปล่า
ไม่มีนะไม่มีนะ
เอ้ย
ไม่มีนะ ไม่มีทีมดีแล้วเหรอ
มาดูพี่เกียวมาดู
โอ้ยพวกมึงอ่ะเอาเกมดีมาขายติดโปรไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
เว้ย วัดเหรอ
เฮ้ยกู
วัดเหรอ
กูได้กระบี่
วัดเหรอ
เว้ย
เฮ้ย ไอ้เป็ดว่าจริงเลยนะ
เออ
โดนนะกูบอกเลย
ซี เอ็ม ดี ให้เฟกไอ้
ถ้าถ้าวินนี้ไม่มีใครอ้างนะ
ได้
นำนำกูอยู่ด้วย
กล้วยกล้วยเทวะ
มาเด
รออะไรล่ะพี่เดียชอบอ้างเลย
มาเด
กูรู้จักฝีมือแล้ว พนันมาล่ะกูรู้เลยใครชนะ
อ่ะใคร
ไอเทล
ได้ไงอันนี้รู้จริงนะ
โอ้ย
อ่ะเท่าไหร่ละหนึ่งสาม
กูเห็นโดน แทงเป็นกบเลย
หนึ่งสามหนึ่งสามไอ้ไอ้เป็ด
รู้จักเอฟเฟกต์แล้วมันมันมึน
โดนยังไงก็โดนพี่เทลอ่ะ
มันยัด
เทลหนึ่งเหรอ
เออกูถึงเดี๋ยวกูตามละ ไอ้เป็ดมันหม่ำแม่เด็กเด็กเฮอร์มีดอ่ะ
แต่นี่
อุ้ย โดนหนักอย่างนี้เลยเหรอยอมเหรอ
เข้าใจมันอ่ะ
บอกแล้วเด็กเฮอร์มีด
ใครเป็นเดอะบอสอยู่ที่ทางด้านอาวุธวะ
ไอ้เป็ดไหมตอนเนี้ย
ต้องข
คำพ่อมึงอะไรใช่ไหม
เออ
มาเลย อีกไกล
อะไร
อีกไกล อีกไกล
อะไรอะไร
เว้ย ตัวมันไหลจันเลย นี่ไง
เกมดิ
ก็กินอะไรอ่ะ
ไหนพี่เปียมาดิพี่มามาพี่มา
โอ้มีคน
นั่นแหละสองสองเนี่ย
เต็มเลยหมด
สวยสวยสวยอร่อย สวย
โอ้
อีกไกลเบรกอีกไกล
โอ้
บีโอบีเอว่ะ
อยากซ้อมว่ะ แล้วพี่ไปเที่ยวเวียดนามเหรอพี่
ไป ไปซ้อมกับจัมโบ้ป่ะปาจัมโบ้
ไปเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ละ
แล้วพี่ใช้ภาษาอะไรคุยอ่ะ
อ่ะผู้ชายอ่ะ
อังกฤษเด็
อุ้ย
ที่ไหนพี่เปียที่ไหนที่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าวัดรู้จัก
เย่ล่างเบอร์หนึ่ง
ไอโน่
ไหนว่าเบอร์สี่
บอกกันแล้วนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
สนามบินล่างเบอร์หนึ่ง
Give me high five give me high five
อืมมันจะตายแล้วให้เราคอมโบเมื่อกี้
เออ ไอ้เด็กกับไปตัวเหมือนโตเลยวะ
ตู้มันโปรอะไรวะ
เฮ้ยแซวเล่นนะ ยาก ยาก
แน่
เอ
ไอ้อิงว่ามีคนซ้อมมาสรุปเขาให้มึงหาน้อง
อยาก ไอ้เรื่องยิงไปบอกว่าปัญหาได้ เขารอมากันเต็มเลยเนี่ย
มันหาไม่ได้หรอกเที่ยงคืนอ่ะกูสาบานเลยถ้าเกิดหาได้นะเฮีย
อู้
ตีสาม บอกไอ้ต่างเจน มีคนซ้อมแล้วสรุปเสียเขารอกันหมดแล้วอิงครับมึงอ่ะอยากซ้อมพวกกูก็เนี่ยคนเขามากันหมดแล้ว
คิวกูดิคิวเด็กกูโตกโอ้
ไม่แต่ไม่มีทีมดิพี่
เออมันไม่มีทีมแบบกูก็คิดว่าแล้วเที่ยงคืนใครเขาซ้อมกันวะ
ไม่ซ้ำหรอกครับ
คิวกูตก
ไหนไอ้เหี้ยอะไรเขาอยู่ในทีเอ็กกันเนี่ย
ไอ้แต่แต่ไปตบไอเทลให้กูดูเลยนะแม่งอย่างเกิน
ผมกูสู้ไอ้ซ้ายไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
ร้องดิร้องดิเห็นไม่ทันสู้ร้องดิ
แต่วงรวมกูก็สู้ได้หมดอ่ะ
อ่าแล้วเนี่ยไปวงนัวแล้วก็อ้างเหมือนกูนี่
เอ้าสี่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 เท่าไหร่สี่สี่
ก็อ้างเหมือนกูเลยด้วย อุ้ย ไอ้ใส่แม่ง
เฮ้ยขอร้องก็พี่ทองกู
สี่เท่าไหร่พี่สี่สี่หรือสี่สาม
กูคิวเดสมันบั๊กด้วยใส่เราอินสามอ่ะคิวเดสมันรั่วนะ
สี่สี่นะพี่เทล
สี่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 มา
ฮะอะไรนะ
ถูกปะ มันไม่ควรอินสามเว้ย
พี่ได้ใครพี่ลูกผมเหรอ
คิวเดสเออคิวเดสสองจุดเก้ามันควรตามนั้นนะ
วิ่ง วิ่งเจ็บไปหน้าเฟก
กูว่าคิวเดสมันบั๊กเว้ยที่เนี่ย
เจ็บไปหน้าเฟก
พี่ตอนแรกผมสี่
อะไรละ
เจ็บไปหน้าเฟก เจ็บแล้วเฮ้ยหมุนไม่โดนได้เหรอเฟก
เออ
อันแน่อันแน่
ตัวไหลไปไม่ใช่หมุนดักไม่โดน
จะปิดผมอีกนานจะปิดผมอีกนานอีกนานอีกนานคนละชั่วโมง
เว้ยตัวตัวไหลจัดอ่ะ หมุนไม่โดนเลย
เอาโดนซ้ำตายนะมันก็รู้ว่าพี่
ยากอ่ะ
คิวเดส
ซ้ำร้อยพี่
เหมือนมึงซ้ำไม่เป็นอ่ะ
ตาย
เฮ้ย ห้าสี่ไอ้เหี้ยโดนเอฟเฟกต์ว่ะ